ครับวันนี้เราจะมารีวิวปิดงานนะครับ notebook รุ่นเก่านะครับเก่าเก่านิดนึงเอาไม่นิดอาจจะไม่นิดนะครับ อาจจะมากๆนะครับ เพราะว่าเป็น 10 กว่าปีแล้วเกือบจะ 20 ปีนะครับ เป็นรุ่น Toshiba portage m800 นะครับ อาการมาทั้ง 2 เครื่องเลยมาแพ็คคู่เลยครับ อาการเปิดไม่ติดทั้งคู่นะครับ ตอนนี้ก็ ทางร้านเราก็ได้แก้ไขนะครับ ในส่วนของระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลอง test กันดูนะครับ ว่าทั้งสองเครื่องจะเปิดติดขึ้นภาพหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับทั้งสองเครื่องพร้อมกันเลยเพราะว่ามาแพ็คคู่ นะครับ ก็นะครับก็สามารถเปิดติด ขึ้นภาพทั้งสองเครื่องนะครับ ก็นี่พอดีทางร้านก็ได้อัปเกรดลง Windows ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เครื่องก็จะพร้อมใช้งาน ได้เลยทั้งสองเครื่องนะครับ ครับก็ขึ้นภาพใช้งาน นะครับ พร้อมที่จะส่งงานลูกค้าได้เลยครับพร้อมส่งลูกค้าครับผม